พ่อใหญ่
โอ้ย แม่นเอิ้นอีหยังเนี่ย แม่นผู้ใดล่ะ
เสียงแว่วๆ อยู่ทางพุ้นบ่วะ อยู่ทางไหนเนาะเจ้าของเฮือน
แม่นหยัง
ไปทางไหนวะ โอ้ย บ่อยู่หั่น บ่อยู่ ไปอยู่หลังพุ้น โอ้ มีคนอยู่บ่ครับ
แม่นผู้ใดสนองอยู่นี่
อยู่กับไผ โอ้ ยาย อยู่กับไผ
เฮ้ย นั่งอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
เจ้าเฮ็ด
แม่นหยัง มาหยังล่ะบัดนี้
โอ้ย มาหาเที่ยวบ้านเที่ยวหยังไปซะตัว ขายบ้านขายยาไปซะตัว
ขายบ้าน
เจ้าเฮ็ดหยัง ขายยา เจ้าคือเว้าเสียงดังคักแท้
กินข้าวนั่นตัว
ให้ข่อยนั่งนำได้บ่เนี่ย อนุญาต
นั่ง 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 ขายยาหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย ขายยาสูตร ยาสมุนไพรสมัยโบราณนี่ล่ะ
เฮ้ย มาขายหยังยาสูตร คันยาเจ้าดีน่ะ เขาสิไปโรงพยาบาลอยู่บ่
เอา
ฮะ
เจ้าคือเว้าจังซั่น
เขาเบิดสมัยกินแล้วยาสูตรนั่นน่ะ
แต่ก่อนก็มีแต่จังซี่ล่ะ เจ้าอย่าเว้าจังซั่น
ข่อยบ่กิน เจ้าไปขาย
หมู่เจ้าเป็นเด็กเล็กเด็กน้อย เจ้าบ่ฮู้เรื่องดอก
ยาเจ้ามันดีปานนั้น เจ้าก็คือโรงพยาบาลเขาว่าเก่งบ่ล่ะติ
มันบ่เกี่ยวกับเก่งหรือบ่เก่งดอก ข่อยสิเว้าสู่ฟังยาย หมู่เจ้าเนี่ยเกิดมาทีหลัง เจ้าบ่ฮู้จักหยัง แต่ก่อนเขาก็มีแต่จังซี่ล่ะ หาขายยาสมุนพอกสมุนไพรนำหมู่บ้าน
โอ้ ก็แม่นอยู่แต่กี้ เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้ว เขาบ่กินดอก ไปขายเฮือนอื่นโลด
เอา เจ้ากินข้าว เจ้าบ่มีแนวกินติ ข่อยหิวข้าวแหม
อันยาเจ้ามันยาดี มันยาแก้อีหยัง
แก้สรรพคุณน่ะหลายอย่าง เยี่ยวบ่ออก หูตัน
ห่วย มันยาดีตัน
เอา ห่วย ยาดีแล้วเนาะ ผู้ใดที่ว่าลำกล้องที่บ่ล้างบ่หยัง คือบ่
โอ้ แม่
เจ้าเคยเป็นบ่ ข้างในเจ้าน่ะ
ห่วย
มันบ่ได้ขับ บ่ได้ซักฟอกออก บ่ได้มีน้ำยาหยังล้างออกไป เจ้าเป็นบ่จังซั่นอาการน่ะ มันสิแน่นหู
โอ้ ยาดีต้น
เอาดีแล้วเนาะ คันเจ้าได้เข้าไปเนี่ย เจ้าสิลองโล่ง
ว้าย
เจ้าอยู่กับไผ เจ้าอยู่กับไผ
ข่อยก็บ่ได้ลองโดนแล้วดิ
เจ้ามีผัวบ่
ข่อยบ่ได้ลองโดนแล้ว
อ้าว
ฝืด
ดีเด้ยาย ยาข่อยเอามาขายสมุนไพรอย่างดี สรรพคุณมันมีแปดเก้าชนิดเด้ ตัวยาตัวเดียวกันเนี่ย
ฉีดยาได้บ่ซั่น มียาฉีดนำบ่
เจ้าสิเอายาฉีดบ่
เออ
มีคือกันยาฉีดอ่ะ สมุนไพรก็มี ยาฉีดก็มี เจ้ามักแบบใด
เอาแบบด่วนๆ โลด
เออ ด่วนก็ได้
เอาด่วนๆ โลดอ้าย ไปลองฉีดให้ข่อยเบิ่งกะดู หาเกิดมันบ่ได้หูตัน ข่อยหูตันมาหลายปีแล้ว
เอายาย ข่อยมาขายยา เจ้าคือสิมา
เอา เจ้าว่ามียาฉีด เจ้าก็ไปฉีดให้ข่อยจะเข้า
มี
ไปซั่น
เอา
ไปฉีดจะเข้าซั่น
ข่อยสิบ่ คนสิบ่เห็นข่อยดื้อ
เออ อ้ายสิไปเห็นจังได๋ ข่อยอยู่ผู้เดียว
ฮะ
ข่อยอยู่ผู้เดียว
มันแม่นบ่เนาะบาดเนี่ย เจ้าอย่าเว้าจั่งซั้นเด้อยาย เจ้าอย่าปากโป้งเด้อ
ห่วย สิไป เจ้าลองไปฉีดให้ข่อยเบิ่ง
นั่นละ ข่อยสิไปฉีดให้เจ้า เจ้าอย่าปากโป้งเด้อ
ไปซั่นลูก
โอ้ย
ยาดีสำบ่เนาะแบบนี้เนาะ
ดี ยาข่อยดี รับประกันนะยาย ข่อยไปฉีดให้จะเข้าไป พาข่อยขึ้นไปจะไปทางไหน
ยาฉีดดีบ่
ฉีดดี ยาบั้งบักใหญ่เลย